ถ้าเคสของเพื่อนๆมีรอยเขียนรอยเปื้อนด้วยปากกาหมึกเคมีแบบนี้แล้วลบไม่ออก ยายแมวมีทางออกค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะสำหรับเคสที่เปื้อนรอยเขียนหรือว่ารอยหมึกปากกาต่างๆ หรือปากกาหมึกเคมีแบบนี้นะคะถ้าเกิดเปื้อนแล้วลบไม่ออก วันนี้ยายแมวก็มีเทคนิคมาฝากกับเพื่อนๆนะคะ ในการลบหมึกหรือว่าลบรอยปากกาที่เขียนแล้วลบไม่ออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ แล้วตัวช่วยในการที่จะนำมาลบรอยเปื้อนรอยเขียนบนเคสที่ลบไม่ออกนะคะ นั่นก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ที่เราใช้เช็ดมือล้างมือทำความสะอาดมือนะคะ สามารถนำมาลบรอยเขียนหรือรอยเปื้อนได้นะคะ วิธีการก็ไม่ยากค่ะ เคสที่เปื้อนแบบนี้นะคะ เราก็นำมาวางลงเสร็จแล้วเราก็จะเทแอลกอฮอล์ บางๆนะคะ เพื่อนๆอย่าเทเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะแล้วจะไหลไปโดนโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตได้นะคะ จะทำให้เสียหายได้ เราก็เทแต่น้อยบางๆนะคะ เราก็จะทิ้งเขาไว้สักพักนะคะ เพื่อให้แอลกอฮอล์ไปทำปฏิกิริยากับหมึกนะคะ เพื่อไปละลายหมึกนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ผ้าสะอาดๆนะคะ ลูดเช็ดออกเลยค่ะ เพื่อนๆก็กดลงไปนะคะ แล้วก็เช็ดเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ เคสที่มีรอยเปื้อนหายไปในพริบตานะคะ ง่ายไหมคะในการทำความสะอาดเคสแบบง่ายๆนะคะ ที่มีรอยเปื้อนรอยเขียนต่างๆ หมดปัญหาด้วยแอลกอฮอล์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การทำความสะอาดเคสที่มีรอยเขียนรอยเปื้อนต่างๆนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์แบบง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองทำ ทำเองเห็นผลค่ะ